สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูครอบครัวครอบครัวนี้นะคะ น่ารักมากนะคะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูก พากันมาเล่นบาสเกตบอลนะคะ ที่สวนสุขภาพ น่ารักมากเลยค่ะ ดูนะคะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ <laughs> เอาลง YouTube ค่ะแม่ ครอบครัวนี้น่ารักมากนะคะ วันนี้มุมความสุข พาเพื่อนๆมาชม ครอบครัวนี้ พ่อแม่ลูก พากันมาเล่นบาสเกตบอลนะคะ ดูแล้วอบอุ่นมากนะคะ เก็บมาฝากนะคะเพื่อนๆ เป็นอีกมุมหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่า มาออกกำลังกายกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs>
แรงคนแก่หมดนะ
ดีค่ะ เล่นวันละกี่ชั่วโมงคะ
อ๋อมาวิ่งแล้วก็เดิน
เดินค่ะ
แล้วก็มาน้องชุด
<laughs>
คนละ9ลูกพอ
น่ารักจังเลยค่ะ ค่ะ ดูคุณแม่ชูดนะคะเพื่อนๆ โอ้ เอ ลงด้วยค่ะเพื่อนๆ คุณแม่เก่งมาก คุณแม่เก่งเลยค่ะ เออ ลงทุกลูก น่ารักค่ะ น่ารักมากค่ะ เออ ลงอีกแล้ว <chuckles> แม่เก่ง
9ลูก
แม่เก่งมาก ดูคุณพ่อนะคะ
ตอนได้ออกกำลังค่ะ
พอได้ให้ได้เหงื่อ
มาทุกวันไหมคะ
หนูจะวิ่งสนามใหญ่ วันนี้มาสายก็เลยมาเดินเล่น <laughs>
จังเลยวิ่งได้
ค่ะ
แค่เดินเอา
โอ้ย เก่งมาก น้องก็เก่ง ลงแล้วค่ะ ได้3,000 <chuckles> ดูน้อง
เดี๋ยวสองอย่าง
แดดส่องหน้า
นะ
โอ้โฮ เก่งมาก ชูตไกลนะคะ ตอนนี้ลูกไกลก็ลงนะคะ น้องเก่ง อา ค่ะ ดูคุณพ่อนะคะ คุณพ่อก็เลี้ยงลูกเก่ง
ปูยังไม่ได้จักลูกปู ได้ยังเอาดูยัง
โอ้ สุดยอด คุณพ่อเก่งมาก
ได้กี่ลูก ได้หนึ่งลูก
สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องมุมความสุข พาเพื่อนๆมาชมครอบครัวนี้นะคะ
มาเป็นเพื่อนหลานพอได้
ค่ะ
หลานไม่ค่อย
ไม่ค่อยออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยออกว่า ปู่ก็พามา
ค่ะ
พอได้ยืดเส้นยืดสาย
ค่ะ ค่ะ ต้องให้มาผ่อนคลาย ดีแล้วค่ะคุณแม่ น่ารักมาก วันนี้มาเจอครอบครัวนี้ประทับใจเลยนะคะเพื่อนๆ ต้องเก็บมาฝากเพื่อนๆค่ะ
นี่ก็ดีได้มาวิ่งทุกวัน
ค่ะ
เยี่ยมแล้วนี่
<chuckles>
อยากวิ่งอยู่แต่วิ่งไม่ไหว
ค่ะ
แก่
โอ้พ่อเก่งมากนะ
พ่อเสื่อมแล้ว
อ๋อ ดูมีพี่คนเล่น
อ้าวโอ้
โรลเลอร์สเก็ตนะคะ
ปูได้เท่าไหร่แล้ว
โรลเลอร์สเก็ต
อีก5 ลูกปู เอาคนละ9 ลูกพอ
วันนี้มา จูนออกมาสายนะคะเพื่อนๆวันนี้มาเจอแม่กับพ่อแล้วก็พาหลาน
วันนี้มาสาย เมื่อวาน ตอนนี้กลับแล้วมาสายเหมือนกันวันนี้
<chuckles> คุณลุงเก่งมาก คุณพ่อกับคุณแม่เก่งมาก สุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆ ครอบครัวนี้น่ารักมาก คุณลุงยังแข็งแรง คุณพ่อแข็งแรงมาก เขาให้เขา โอ้โห ลงแบบ ดิ่งเลย สุดยอด เก่งสุดๆ เขาบอกว่าให้ได้วันละ9ลูกให้ลง โอ้โห สุดยอด โอ้ย เก่งมากเลยค่ะ สุดๆเลย
กำลัง ไม่ลองนะคะ
<laughs> กำลัง โอ้โห 3ลูกน่ารักสุดๆ
กำลังใจมา
<laughs>
ตั้งถ่ายแล้ว
สุดยอด โอ้ย 3ลูกติดเลย <laughs>
ปูพันเนาะ
<chuckles>
ตื่นเต้น ไม่เข้า
ย้อนแสงน้องจะย้อนแสงนิดหนึ่ง
โอ้โห
<chuckles>
อีกสองลูก
เขาตั้งกฎของเขาว่า ให้เล่นได้วันละ9ลูก ชุดให้ลงวันละ9ลูกนะคะ
ไม่ได้
<chuckles> ดูคุณพ่ออีกรอบนะคะ เขาจะเวียนเป็นรอบไปนะคะ เออ ค่ะเพื่อนๆวันนี้
อย่าเอาไก่กับเพื่อน ก็เลย
ช่องมุมความสุขนะคะ พาเพื่อนๆมาชมครอบครัวสุขสันต์ครอบครัวอบอุ่น โอ้โห น้องก็เก่งค่ะ เข้าแล้วค่ะ ลงแบบนิ่มๆเลย โอ้โห สุดยอด
ก็กลัวกล้อง
สุดยอดเลย
กลัวไม่ได้กินข้าว
น้องน่ารักมาก โอ้ โอ้โห อีกนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ
กลัวไม่ได้กินข้าว
โอเค เขาจะเวียนกันชูดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ
อีกสอง
ถ้าใครลงไม่ถึง9ลูกก็จะไม่ได้ทานข้าวนะคะ คุณแม่บอก <chuckles> น่ารักมาก ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ เก็บเอาความน่ารักของครอบครัวนี้มาฝากเพื่อนๆนะคะ มุมความสุขจูน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ